สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับที่ได้รับชมอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pk House Studio นะครับ กับผมมิสเตอร์ พี เค ในรายการ Pk พาเที่ยวนะครับ ข้าวนะครับ หรือว่าการ ทำนานั่นเองนะครับ ซึ่งฝั่งนี้นะครับทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณ สิบเจ็ดไร่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการทำคอกสัตว์ หรือว่าคอกวัวนั่นเองนะครับ เพราะว่า ครับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวตามเลือกสวนไร่นานะครับ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดไปเที่ยวไหนก็ไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยพาทุกท่านนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวทุ่งนานะครับ ซึ่ง เมื่อวานนะครับ ผมได้พาทุกท่านมาดูเคล็ดลับในเรื่องของการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมก็เลยช่วงนี้ก็เลยคิดว่าเออ เอ่อ สวนเรานะครับ ก็มีอะไรให้ทุกทุกท่านได้ดูเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยว่าจะพาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวบ้านสวนบ้านกลิ่นลั่นทมสาขาหนึ่ง นะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ที่ได้ทำการติดตั้งไปนะครับ พร้อมกับปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็จะมีตรง สระปลานะครับ หรือหนองปลานะครับ ที่ที่เราได้ทำการปล่อยน้ำจากเครื่องอดูดน้ำนะครับ ของโซลาร์เซลล์เนี่ยเพื่อจะปล่อยลงไปในที่หนองปลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าเป็นยังไงแถวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปเลยครับ let's go ครับโอเคครับ อย่างที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปว่าวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวเลือกสวนไร่นาของบ้านกลิ่นลั่นทมสาขาหนึ่งนะครับ ที่อยู่สกลนครนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมา ทัวร์นะครับ ที่บ้านสวนของผมเองนะครับ ซึ่งมีเนื้อที่อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่นะครับ ยี่สิบสี่ ไร่เศษนะครับ แต่ละส่วนนั้นเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีความสวยงามยังไงมีจุดพีคแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูแบบละเอียดละเอียดเลย แล้วก็ ช่วงหลังรายการนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดู สวนสับปะรดนะครับสวนสับปะรดที่ได้ทำการปลูกไว้ตั้งแต่หลายสิบปีแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้มาดูเลยว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าเมื่อกี้ขับรถผ่านมานะครับ ก็ยังเห็นเป็นลูกให้เราเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหลังรายการแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาเดินดูรอบๆนะครับ ว่าบ้านสวนกลิ่นลั่นทมสาขาหนึ่งเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่เนี่ยมีส่วนไหนบ้างนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยครับอ๋อผมลืมบอกว่าในเรื่องของการแต่งตัวในเรื่องของการเข้าป่า หรือว่าในเรื่องของการมามาสวนมาไร่มานาเนี่ยนะครับ ต้องแต่งตัวหนึ่งก็คือหมวกขาดไม่ได้สองเสื้อแขนยาวสามกางเกงขายาวนะครับ และสี่แว่นตานะครับ หรือว่าแว่นกันแดดนั่นเองนะครับ เพราะว่า อยู่ที่ไร่นาหรือว่าอยู่สวนเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะแดดแรงนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เท่าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ แดดแทบไม่มีเลย ก็เป็นอันดีนะครับ ที่ผมได้พาทุกท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีเลยนะครับ ที่ผมจะได้พาทุกท่านเนี่ยไปทัวร์ให้มันรอบๆเลยว่าจุดจุดนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็ ความสวยความงามเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับ let's go ครับโอเคนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ในส่วนฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การปลูกข้าวนะครับ หรือว่าการ ทำนานั่นเองนะครับ ซึ่งฝั่งนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณ อ่าสิบเจ็ดไร่นะครับ นู่นนะครับ ตั้งแต่แนวชายป่านู่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเดินไปก็ค่อนข้างที่จะไกลเนาะ หรือว่าเราเดินไปเลยดีกว่าเนาะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นรั้วที่เราเอา อ่าป้องกันสัตว์เลี้ยงนะครับ อย่างเช่นวัวนะครับ ที่เราได้ทำการเลี้ยงไว้เนี่ย นะครับ ออกมาข้างนอกนะครับ อ่าโอเค นี่นะครับก็คือ สองฝั่งนะครับ อ่าฝั่งนี้อ่าฝั่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าที่อยู่อาศัยนะครับ หรือว่าเถียงนานั่นเอง นะครับ หรือบ้านสวนนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องฝั่งนี้ก็คืออย่างที่ผมท่านผู้ชมเห็นแต่รอบแรกนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นส่วนของการปลูกข้าวหรือว่าการทำนานะครับ สองฝั่งฝั่งนี้นะครับเลยนะครับ เนี่ย นะครับ ในส่วนของการทำนานะครับ ในส่วนของการ ที่เราแยกไว้หรือแบ่งแบ่งแยกไว้นะครับ ก็คือเป็นการทำนาประมาณสิบสองไร่นะครับ อ่าทำนาสิบสองไร่แล้วก็ ในส่วนของป่าฝั่งนี้นะครับ ก็มันจะเป็นป่าทึบหรือว่าป่า ป่าค่อนข้างเป็นป่าดงดิบนะ ไม่ใช่ป่า ถ้าเกิดว่า อ่ามันก็อาจจะเป็นเหมือนกับป่าป่าโปร่งหรือว่าป่าดงดิบนะครับ อาจจะ ใช้ชื่อป่าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นไผ่ต้นนู้นนะครับ ตั้งแต่ต้นต้นไผ่ต้นนู้น เป็นแนวนะครับ ที่เป็นแนวเสา เสารั้วเนี่ย เสารั้วตรงนี้มันมันล้อมอ่าหนองปลาตรงนี้นะครับ ที่ตอนนี้ก็ปลูกทั้งต้น ต้นไม้ ต้นผลไม้ ต้นหญ้าเนเปีย แล้วก็ปลูกหลากสายพันธุ์นะครับ ที่เอาไว้ ใช้ในเรื่องของการ กินด้วยนะครับ หรือว่าจะใช้ในเรื่องของการให้อาหารสัตว์ด้วยนะครับ ก็คือวัวนั่นเองนะครับ เนี่ยครับตามแนวเสาลงไปนะครับ แล้วก็ไปถึงตรง แนวต้นไผ่นะครับ ตัดลงมาตรงนี้ ตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาถึง ทั้งป่าเนี่ยก็อยู่ประมาณสักเกือบสองสามไร่นะ เฉพาะป่าเนี่ยครับ สองสามไร่ ลงไปยาวนู่นนะครับ ตั้งแต่แนวนู่นเลยครับตัดยาวไปนู่นแล้วก็จะมีตรงฝายน้ำล้นอีกฝั่งนู้นนะครับที่ทางครอบครัวผมทำไว้นะครับ แล้วก็ ยาวลงมาฝั่งนี้นะครับ เป็นแนวรั้วตรงนี้นะครับแนวเสารั้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ยาวขึ้นไป ยาวขึ้นไปนู่นนะครับ แล้วก็ตัดตรงมาตรงนี้นะครับมาตรงนี้ตรงที่เราเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ นี่คือส่วนที่เอาไว้ทำทำนาหรือว่า เกี่ยวข้องกับการปลูกข้าวนะครับ แล้วก็เอาไว้ในส่วนของการล้อมรั้วเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ ส่วนด้านบนตั้งแต่เสารั้วตรงนี้ขึ้นไปนะครับก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น ส่วนที่อยู่อาศัยพร้อมกับการ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ทำเป็นคอกสัตว์ด้วยนะครับก็คือคอกวัวที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับ นู่นนู่นนะครับ อ่ะวันนี้อันนี้ก็คือส่วนที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูส่วนที่สองนะครับส่วนที่สองนี้ก็จะเป็นส่วนที่พักอาศัยนะครับซึ่งส่วนที่พักอาศัยเนี่ยก็จะมีในส่วนของการทำคอกสัตว์ด้วยนะครับก็คือคอกวัวนะครับซึ่งแต่ละวันนะครับถ้า ถ้าเรามีหญ้าหรือว่าเรา อ่า ไม่ได้ทำนานะครับก็คือเป็นที่ที่เป็นฤดูนาฤดูที่ทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเอา วัวนะครับออกมาหากินอยู่ตามนี้แล้วก็ปล่อยให้มันตาม วิถีชีวิตของสัตว์เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงทำนาก็ต้องเอาวัวขึ้นมาแล้วก็ ไปไว้ที่คอกนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นส่วนที่เราทำเป็นบ่อปลาหรือว่า ภาษาลาวบ้านเราก็คือสระปลานะครับ ตรงนี้นะครับขุดไว้เพื่อจะเป็นการกักเก็บน้ำนะครับเพื่อจะเอาไว้ใช้ในการเกษตร นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ ทางครอบครัวนะครับก็ได้ทำการติดตั้ง ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับโดยใช้แผงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับแผงอยู่ที่สาม สี่แผงนะครับแผงละสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับก็เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ โอเค อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะให้พลังงานที่ ค่อนข้างที่จะโอเคแต่ว่าพูดถึงว่าในภาพรวมๆนะครับที่ผมได้ลงไปตั้งแต่หลายคลิปแล้วนะครับบอกว่า ตัวนี้นะครับก็คือ อ่าระดับน้ำนะครับ ที่ จากนี้ลงไปหาหน้าดินหน้าหน้าน้ำนะครับก็อยู่ที่แปดเมตรนะครับแล้วก็ใช้ปั๊มนะครับของดีๆนะครับในเรื่องของ การดูดน้ำเพื่อจะใช้เข้ากับตัวเครื่องนะครับ ส่วนรายละเอียดก็เข้าไปดูที่คลิปได้ครับผมจะทิ้งไว้ที่ใต้วิดีโอให้นะครับ แล้วก็ต่อน้ำมานี่นะครับเนี่ยถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับตอนนี้แดดไม่ค่อยออกแต่ว่าก็ยังมีน้ำที่จะ ไหลออกมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนที่ อีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเนาะเป็นส่วนที่สองอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ บ่อปลานะครับ นี่ก็คือส่วนของการเลี้ยงปลาหรือว่าการเลี้ยง ปลาเพื่อ การรับประทานนะครับ หรือว่าเลี้ยงปลาไว้ดูเล่นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่า เราไม่มีเวลาออกมานะครับ เราก็ทำการติดกล้องวงจรปิด หรือว่าทำการป้องกันแก้ไขไว้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับที่ผมได้ให้ท่านผู้ชมดูตอนตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ของการทำบ่อปลานะครับ แล้วก็ในส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่รอบๆบ่อปลานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การ ทำไร่นาสวนผสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อปลานะครับ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ พืชผักผลไม้ แล้วก็นานาชนิดนะครับ ที่บอกได้เลยว่าเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง มีต้นกล้วยนะครับ มีในส่วนของอ่า ลิ้นจี่มี ในส่วนของอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ต้นกระถินนรงค์อะไรเงี้ย หรือว่าต้น อะไรว่าเขาเรียกว่าอะไรต้นกระถินเนี่ยภาษาลาวเขาเรียกว่าต้นกระถินนะ แล้วก็มีในส่วนของ ต้นอะไรอีกอะ ต้นไม้หลากหลายชนิดเลยเอาว่าง่ายๆเอาไว้ถ้าท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ต้นนี้ต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับมีทั้งกินได้กับดูเอาไว้ดูเล่น หรือว่าเอาไว้ตกแต่งอะไรเงี้ยนะครับ พร้อมกับมีในส่วนของเอาไว้เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ก็คือเลี้ยงวัวนั่นเองคือหญ้าเนเปียนะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บ่อปลานะครับ หรือว่า เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เวลาเราทำงานมาเหนื่อยเราเห็นในสิ่งที่เราชอบ เราเห็นในสิ่งที่ เราได้ทำไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิดความสวยงามนะครับ มันก็จะทำให้เรา มีกำลังใจหรือว่ามีกำลังฮึดสู้ต่อไปอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบการเกษตรนะครับ ก็สามารถ ดูแล้วก็ติชมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่ชอบก็ขอให้ผ่านไปแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยู่รอบๆคู หนองสระหรือว่าสระปลาที่เราได้ทำการขุดใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับความลึกอยู่ที่ห้าเมตร นะครับ ความลึกอยู่ที่ห้าเมตร อ่าห้าเมตร แล้วก็ตรงขอบเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก เอ่อ สิบเอ็ด หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจในเรื่องของขนาดของขอบ บ่อปลานะครับ แต่นะครับนี่คืออีกส่วนหนึ่งของของบ่อนะครับ เพราะว่าฝั่งฝั่งนี้นะครับ ก็คือเพิ่งขุดใหม่นะครับ ฝั่งที่ผมได้พาท่านผู้ชมดูเมื่อกี้คือเราขุดนานละนะครับ อ่ะฝั่งนี้นะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำคอกสัตว์หรือว่าคอกวัวนั่นเองนะครับเพราะว่าในฤดูการทำนานะครับเราก็จะเอาวัวหรือว่าเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยขึ้นมาอยู่ในคอกนะครับหรือว่าเป็นการทำส่วนใช้ในเรื่องของการ ขังสัตว์อะไรประมาณนี้นะผมใช้คำพูดไม่ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะก็ขออภัยนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของการทำคอกสัตว์นะครับ ซึ่งการเลี้ยงวัวที่ผมที่ครอบครัวผมเลี้ยงนะครับก็จะแบ่งเป็นสามจุดนะครับ จุดนี้เป็นจุดแรกนะครับก็เป็น วัวอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่อยู่ตอนนี้นะครับก็จะมี ตัวเมียสอง นะครับแล้วก็ผู้หนึ่ง แล้วก็ลูกตัวเล็กอีกหนึ่งนะครับตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าชางข้าวหรือไม่ก็อาจจะเป็นในส่วนของ ที่เก็บเฟืองอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนด้านหลังที่ผมที่ให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เอาไว้ทำเป็นการ ปลูกป่านะครับหรือว่าเป็นป่านะครับป่า เปลือกป่าในนาอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยนะครับ เนี่ยเมื่อเช้านะครับก็ฝนตกนะครับทำให้ ดินที่เราทำการถมใหม่เนี่ยยัง ยังมีการยุบตัวอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ ถ้าจะบอกว่า เป็นที่พักอาศัยไหมก็ก็คงจะไม่ใช่ แต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นเถียงนานี่ใช่เลยนะครับ นี่เป็นเถียงนา แต่ว่าอ่าตรงนี้ไม่ค่อยได้ได้มาอยู่นะครับก็พอดีมี ญาติเขามาขออยู่ตอนที่ ทำไร่นานะครับก็ สภาพก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ส่วนในเรื่องของด้านบนของ ที่พักอาศัยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของป่าหมดเลยนะครับ เนี่ยก็คือเป็นป่าหมดเลยทั้งหมด ตัวนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่ไร่นะก็ ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วกันนะครับถ้าถ้าให้ผมตี คร่าวๆนะครับตรงเฉพาะป่านี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักห้าไร่นะ เท่าๆกันกับตัวด้านล่างครับเท่าๆกัน เนี่ยครับ หลาย อี พี มาแล้วที่ผมได้พาทุกท่านมาดูวิธีการเก็บ ผักหวาน นะครับซึ่งวิธีการเก็บผักหวานเนี่ยก็ จะมี ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร ต้องมีอุปกรณ์ในการเก็บหรือว่าต้องรู้ว่าจุดไหนที่ มีผักต้นผักหวานอยู่อะไรเงี้ยเนาะ อ่ะฝั่งนี้นะครับก็เป็นพื้นที่เปล่าๆโล่งๆนะครับ แต่ก่อนสมัยก่อนตอนที่ผมยังเด็กก็ฝั่งนี้ก็จะทำทำนาอยู่นะครับก็ จะมาถึงตรงนี้แหละนะครับก็มีทั้งการ ดำนามีทั้งการ นาดำนาโยนนาหวานนะครับครบเลยนะครับตรงนี้ อ่า โอเคนะครับ นี่ก็คือจุดที่ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดู ผักหวานนะครับ อยู่ไหนแล้วต้นไม่เห็น เนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตว่าป่าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับผมว่าน่าจะประมาณห้าไร่หรือ หรือเยอะกว่านั้นนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบว่าตัวเนี้ย มันกี่ไร่ นะครับแต่ว่าทั้งหมดในภาพรวมของ อ่าบ้านสวนกลิ่นลั่นทมสาขาหนึ่งเนี่ยทั้งหมดมันยี่สิบสี่ไร่นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมอ่าดูคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า ยี่สิบสี่ไร่มีส่วนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มันจะมีสาขาสองอีกนะครับ สาขาสองอีกสิบห้า สิบเจ็ดไร่นะครับ ครับโอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายที่ผมได้บอกไปนะครับก็คือเป็นจุดที่เราจะ มาดูนะครับสวนสับปะรดหรือว่าจุดที่มีสับปะรดขึ้นตามธรรมชาตินะครับก็คือเป็นจุดที่ บอกได้เลยว่าแม่ผมบอกว่าจุดจุดนี้นะครับเป็นการ ปลูกตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ ปีหรือว่าตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสับปะรดที่ผมได้พูดไปนั้นเป็นยังไงนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนกันกับตัวที่ท่านผู้ชมเคยเห็นตอนที่ผมถ่ายคลิปที่แล้วก็คือเป็นการทำแบบไร่สับปะรดหรือเป็นสวนสับปะรดนะครับแต่ตรงนี้นะครับเป็นการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นมี คนมาปลูกไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีนี้ผมยังไม่ได้เกิดนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งสามสิบ สามสิบสี่ สามสิบห้า ปีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันนะครับ let's go นะครับ นี่คือ อ่าป่าสับปะรดนะครับไม่เรียกว่าเป็นสวนดีกว่าเป็นเรียกว่าป่าสับปะรด อ่ามีอายุมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับก็จะเห็นเป็น อ่าผลสับปะรดอยู่นะครับนี่นี่นี่ ตัวนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับหรือว่าอาจจะมี ปู่หรือว่าอาจจะมีลุงกับป้าผมมาปลูกไว้ตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าตอนนี้ ป้าผมได้เสียชีวิตไปนะครับด้วยโรคมะเร็งตั้งแต่ผมยังเด็กเลยนะครับ เนี่ยก็ เป็นผลงานที่ป้าผมได้ทำไว้นะครับแต่ว่าพูดถึงนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ปียังสามารถที่จะผลิตผลได้ นะครับให้เราสามารถรับประทานได้เนี่ยก็ถือว่า ทนแล้งทนฝนนะครับทนทุกๆฤดูนะครับ อ่าไม่เหมือนกับตัว พันธุ์ปัตตเวียนะครับก็คือ ได้ผลเสร็จแล้วปั๊บก็อาจจะได้ สองครั้งเท่านั้นนะครับสองรอบเท่านั้นก็ได้ทำการรื้อแล้วก็ปลูกใหม่นะครับ อ่า ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศนะครับในภาพรวมของบ้านกลิ่นลั่นทมสาขาหนึ่งนะครับทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่นะครับที่ผมได้พาทุกท่านไปดูแบบคร่าวๆนะครับ ก็ไม่เชิงว่าเราเดินไปดูทุกจุดทุกที่ของของพื้นที่นะครับ แต่ว่าผมได้บอกว่าจุดนี้เอาไว้ทำอะไร จุดนี้ไว้ทำอะไร หรือจุดนี้เอาไว้ใช้ประโยชน์ทำอะไรนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่เนี่ยบอกได้เลยว่าครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ ไม้พันธุ์ต่างๆนะครับ ผลไม้ต่างๆ หรือว่าในเรื่องของบ่อปลาเอ่ยในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เอ่ยอะไรเนี่ยครอบคลุมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ทำการเกษตร หรือว่าท่านไหนที่ ชอบทำการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอให้กดเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคนอื่นได้ดูด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆด้านล่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมได้พาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวบ้านสวนกลิ่นลั่นทมสาขาหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นอย่างที่ผมได้พาทุกท่านไปดูบรรยากาศต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอ พาท่านผู้ชมมาดูเพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี หน้านั้นนะครับ จะเป็นที่ไหนนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพ แล้วก็ใส่แมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตลอดนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ลูกนะครับที่แม่ได้เข้าไปดู <laughs> อ่ะโอเคคุณลุงครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นผลผลิตที่ได้จากตัว ป่าสับปะรดแห่งนี้นะครับ
เวลานี้กินทุกอย่าง
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรนทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.